ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่นี่เราเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาเก็บไปเขาตัด
เข้ามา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 
ให้เขาเล่นไปให้เขาเล่นไป
เข้ามาเข้ามาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นนะเล่นนะ
เล่นเลยเล่นเลย
เข้านะมันเข้านะ
จาขอบก็มาละเรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
วงบีแค่มีเวลาแค่เก้านาที
ขู่เก้านาที
ต้องเล่นนะ
เราคุมเลยว่าเราคุมเก็บแล้วพี่ อยากลองเล่นให้เขาดูปะ
เกิน
เล่นให้เด็กมันดูไป
เกินไปเลยเอาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
บอกว่าเก็บได้เลย
เก็บได้เลยเก็บมันมันมัน
รอดแล้ว
เก็บได้เลยเหรอ
เก็บได้เลยไม่ต้องรอตีหมดทุกคน
เลยครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวกูลองวิ่งเข้าไปเก็บปะล่ะเอาปะล่ะ
มามาเอาเอาเอางี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมนะ
เรา
เราจะวิ่งเข้าไปเก็บถ้าสมมติเขาวิ่งมาเราวิ่งหนีโอเคปะ
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
ไปดิไปดิไปเราไปพร้อมกันระวังด้วย
เก็บให้พี่เก็บให้พี่โคบนะโคบนะโคบนะไว้นะ
เวลานี้คือตี๋หิ้วก็เล่นใช่ปะที่คืนเขาเล่น
เดี๋ยวพี่เก็บนะพี่เก็บนะ
กดค้างนะพี่อย่าลืมได้พี่ ดูดูด้วยนะครับดูดูดูช่วยกันด้วยนะครับดูช่วยกันด้วยนะว่าเขามาถ้าเขามาทางไหนบอกด้วยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมหาพื้นที่ใหม่ให้
ห้าพยักเลย
มามาสุดเท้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 า
สุดเท้าตรงไหนพี่บอกบอกจุดไหน
หน้าหน้า
เรากลับที่เดิมพี่เรากลับที่เดิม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 พี่โตไปเลย
เขายังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเก็บไว้
เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เข้าคนที่เก็บต่อเก็บต่อ
ลังเลอยู่เขาลังเลอยู่
รอเข้าก่อน
แฮมเบอร์เกอร์
ฝั่งนั้นเรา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 ให้เขาวิ่งเข้ามาแล้วเราวิ่งออกแล้วเขาจะชนกันเอง
โอเคโอเคโอเคได้ห้ามพยักเข้าห้ามพยักเข้าเฮ้ย
ไม่มานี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 ่
ถอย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 
มันก็ไม่ใครเก็บ
เฮ้ยเอาไงอะเอาบวกเลยปะล่ะ เนี่ยสุดเท้าเนี่ย
อย่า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 วิ่งวิ่งไปอย่าวิ่งไประวังระวังโดนระวังโดน
พอไล่พอไล่พอแค่ไล่พอ
เนี่ยบีบบีบบีบมาหน่อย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 
ไม่หนูเลื่อนรถได้ไงวะ
เราจะเอาเท้านะถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนระวังวงไม่ไม่ได้ยินผมนะไม่ได้ยินผมนะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหมพี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวเราบีบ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 เท้านะพี่บีบเท้าบีบเท้า บีบเท้า เฮ้ยพี่โตเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยพี่โตเก็บก่อนพี่โตเก็บก่อนยืนเก็บ
ห้าพยักห้าพยัก
อ่ะพยักถอยมาถอยมาพี่ถอยมาถอยมา นี่นี่นี่บีบมาบีบมาบีบมานี่บีบมานี่
ซ้ายใช่ไหม
บีบมานี่พี่บีบมานี่บีบบีบซ้ายบีบซ้ายมา
เราเล่นเอาหนุกเราเล่นเอาหนุก
หมูเกนเข้าหลังหมูเกนหลังนะลำลองหมูเกน
ก็เก็บ
ห้าพยักเก็บแล้วห้าพยักเก็บแล้ว
เก็บนานอยู่มันเก็บนานอยู่ไม่เป็นไร
เก็บนาน
หนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะ
เข้าแล้ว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 
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เอาปะกล่องนี้เราเอาปะจะเอาปะ
อ่ะพี่มี เอ ดีป่ะพี่โต
ไม่มีเลยว่ะพี่ไม่มีแล้วพี่หมดแล้วว่ะ
พี่เรียกอะไร
เอ่อพี่สี่ห้าสี่ห้า เฮ้ยสองแก๊งเราไฟได้เนี่ย
มันเก็บกี่นาทีก่อน
กล่องมันกี่นาทีเราต้องคำนวณ
มานี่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 ตามมาตามมาพี่ตามมา ตามมานี่ตามมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่นี่เราเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาเก็บไปเขาตัด
เข้ามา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 
ให้เขาเล่นไปให้เขาเล่นไป
เข้ามาเข้ามาเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นนะเล่นนะ
เล่นเลยเล่นเลย
เข้านะมันเข้านะ
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาเอาสีเทาให้สุดเลยเอาสีเทาให้สุดเดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาเอง
เล่นนะงั้นล่ำเล่นนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไล่ไล่ไล่สุดแล้วถอยมาถอยมาถอยมาถนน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 ลึกเกินถนนลึกเกินถนน
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นพี่ดาเล่นเลยพี่ดาเล่น เธอลองหัวเดี๋ยวเล่นให้ ทีละคนนะทีละคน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  อุ้ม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 ไปชุบอุ้มไปชุบ
เฮ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยนอน
พี่เนี่ยปล่อย เข้ามาดิ
ไหวหนีวะ
ไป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 กดชุบกดชุบกดชุบ ครบครบครบหน่อยครบ
ใจเย็นพี่พี่ขนมปังใจเย็น
ว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กันถนนหน่อยกันถนนหน่อย
อ่า
พี่ขนมปังถอยมาพี่ขนมปังถอยมาพี่พี่ขนมปังวิ่งหาผม อาเธอร์เล่นดิ สวย เอาดิเอาดิ
ปล่อยนะลำ
ต่อยหลังมาต่อยหลังมาต่อยหลังมา ปล่อยไหมปล่อยไหมเอาเลยเอาเลยสวย
สวยสวยสวย
เพื่อนล้มเพื่อนล้มจุบให้จุบให้
สวย ดันเด็ดอันนึงได้อยู่
ถอยมาถอยมาพี่นุ้ยบอกเขาหน่อยพี่นุ้ยบอกเขาบอกเขามา regroup
ถอยก่อน
พี่เนี่ย
ถอยก่อนเคสถอยก่อน
บอกเขาหน่อยบอกอาเธอร์หน่อย อาเธอร์กลับมาดิเธอกลับมา อาเธอร์กลับมานี่กลับมากลับมาปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปเขาเหลือคนเดียวอ่ะ
ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะลำ
เล่นดีเล่นดีเล่นเลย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 
คนเดียวคนเดียว
สวย
สวย
เราเราเรากดเก็บนะกดเก็บกดเก็บบีบให้เขามา
จาขอบเล่นเลยจาขอบเก็บ
เดี๋ยวผมเก็บให้ผมเก็บให้บีบให้เขามา
ลำลำลำไปเล่นลำไปเล่นลำไปเล่นเดี๋ยวเก็บเองลำไปเล่น
ซ้ายเข้า
เล่นซ้ายเล่นซ้ายดิเล่นซ้ายดิเล่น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 สุดสุดม่วงสุดม่วงสุดม่วงดิสุดม่วงสุดม่วงเข้าช่วยเพื่อนหน่อยเข้าช่วยเพื่อนหน่อย
หลงโทษเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
พี่เนื้อหลังเข้า เล่นเล่นทีละคนทีละคนทีละคน
เล่นเล่นเฮ้ยเฮ้ยเข้าหลังเข้ามูเกนเข้าเฮ้ย
ลำลำล
ฟังเล่น
เฮ้ยเจส้มสูงเว้ยเจส้มสูง
ำตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย
ตายตายตาย
เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
ชุบได้ไหม
ตายอีก
ชุบได้ปะ
สวย
เจ๊มาเจ๊นอน
สวย
ตายอีกหมดไอ้ หมด ผมขอเก็บพี่ขอเก็บขอเก็บ เบอร์ เบอร์เล่นไปพี่เล่นไป
อาจจะไม่คิด
เบอร์
หัวเพื่อนอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน
ใครคิดหรอวะพี่โตคิดเหรอ
ทันป่าวะเนี่ย
เออเก็บรางวัลไหมเอ้ยสองนาทีทัน
เจ็บไหมนะ
แต่รอบเที่ยงคืนตี๋หิ้วมาได้อย่างนี้
อ๋อนี่ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ดิ
อันนี้ใครอ่ะ
ใช่ใช่สุกี้สุกี้สุกี้
เฮ้ยปล่อยเขาเก็บไปปล่อยเขาเก็บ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 ไปปล่อยเขาเก็บไป เราทันเราเราเราไวกว่า
เอาได้แล้วได้ของไปแล้วเหรอ
ชุบกูด้วยไอ้ล่ำชุบกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยฟาดดิฟาดดิเอ้า
ห่วงหรือยังเนี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย อะอะไรวะ ผมงงว่ะเอ้า
ไม่มีที่ชุบแล้วพี่เดี๋ยวหนูพาไปดู
งงอ่ะ แล้วเมื่อกี้เขามานั่งจุ่มได้ไงวะ
เดี๋ยวหนูพาไปดูนะ
ผมงงว่ะอะไรวะ
พี่โต
เก็บอยู่ใช่ไหมครับ
เก็บอยู่พี่เก็บอยู่เก็บอยู่ครับ
โอเค
ต้องเก็บก่อนสองนาทีอ่ะ
เลยฮะ
ต้องเก็บก่อนสองนาทีใช่ไหมนี่เราเก็บก่อนสองนาทีป่าวะก่อนได้ไหม
ก่อนก่อนเราเก็บก่อน
สุดปังปลังปังติ้ง
ครึ่งแล้วครึ่งแล้วเฮ้ยเก็บไวขึ้นแล้ว เฮ้ยเก็บไวขึ้นว่ะ
พี่เนีย มือเหรอ เมาอยู่เมาอยู่
วันนี้ไม่สองอย่างอ่ะไม่ทุบหัวเพื่อนก็ทุบศพอ่ะวันนี้
ทุบศพดีกว่า
ทุบศพ
เกิน
ขนมปังบอกว่าขนมปังไม่ไหวแล้วขนมปังจะตายทำไมเป็นกูตายวะไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ตอนแรกมันจะตายแล้วมันเหลืออีกโบ๊ะเดียวจะตายแล้วปังก็จะเอาเอดีให้ไงเพราะปังคิดว่าปังตายแน่ๆเลย
เอ่อจุกจันคะพี่ชายหาดมาให้กำลังใจอยู่ที่เซลล์สมองเอด้า
ไม่มาไม่ยอมมา
ฝากถามพี่ชายหาดเข้าผิดช่องหรือเปล่าครับจริงๆแล้วช่องสนุกเกอร์ชาแนลหรือเปล่าฮะ
น่าจะเข้าผิดช่องนะ
ลำเก็บเสร็จป้าล
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครบแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้ครับ